아, milk finish.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามิน มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้เชื่อว่าหลายคนคงคิดถึงท่านแม่ทัพกับนายหญิงกันอย่างแน่นอน หลังทั้งคู่ไม่ได้มาไลฟ์ขายของ และหลังสงกรานต์นี้ นายหญิงก็จะเดินทางกลับเกาหลีแล้ว ช่วงนี้ก็คงต้องให้เวลาท่านแม่ทัพกับนายหญิงใช้เวลาด้วยกันให้เต็มที่ อย่างเช่นวันนี้ท่านแม่ทัพก็พานายหญิงไปทานข้าวกับครอบครัว พร้อมหน้าพร้อมตา ทั้งคุณพ่อ คุณแม่ พี่สาว และหลานๆของท่านแม่ทัพ ไปกันหมดทุกคน และดูเหมือนว่านายหญิงจะเข้ากับครอบครัวท่านแม่ทัพได้เป็นอย่างดี สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส และดูมีความสุขมากๆ และถึงแม้ว่าสงกรานต์ปีนี้ท่านแม่ทัพจะไม่ได้พานายหญิงออกไปเล่นน้ำที่ไหน เพราะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย และท่านแม่ทัพกับนายหญิงเองก็ไม่ชอบไปที่ที่มีคนเยอะๆด้วย งานนี้ก็เลยพาเล่นน้ำที่บ้านกับครอบครัว และจากในคลิปน่าจะเป็นการเล่นน้ำสงกรานต์ก่อนที่จะเป็นวันสงกรานต์จริงๆ เพราะในคลิปมีน้องหมูหยอง ลูกชายของยุพา เพื่อนของนายหญิงกามิน อยู่ในคลิปนี้ด้วย ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานมากๆเลยทีเดียว และหลังจากที่กลับจากทานข้าว นายหญิงกามินกับท่านแม่ทัพก็มาไลฟ์ทักทายเหล่าลูกทัพ แถมมาขิงให้ฟังด้วยว่า วันนี้อยู่ห้องสาว และนายหญิงของเราก็มาด้วยชุดนอน เป็นลายการ์ตูนน่ารักมากๆ แถมยังกินไม่หยุดอีกต่างหาก กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน เอาเป็นว่าไลฟ์นี้ได้เห็นความน่ารักของนายหญิงกับท่านแม่ทัพ ที่คอยป้อนขนมกัน ให้เหล่าลูกทัพได้เห็นถึงความหวาน และความน่ารักของทั้งคู่อีกเช่นเคย ขนาดมาไลฟ์กันดึกๆ ก็ยังมีเหล่าลูกทัพมาดูไลฟ์กันกว่า 40,000 คนเลยทีเดียว และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ